การขุดพบวัตถุโบราณที่มีลักษณะคล้ายกับโซ่ตรวนนักโทษแล้วก็อาวุธโบราณอีกกว่า 300 ชิ้นเมื่อวานนี้ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ทำให้วันนี้นักโบราณคดีลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าบางชิ้นเป็นศิลปะในยุคเขมรค่ะ อาวุธโบราณทั้งหอกและดาบที่หล่อด้วยโลหะตามรูปแบบศิลปะเขมรและวัตถุคล้ายโซ่ตรวนนักโทษที่ชาวบ้านเจริญสุขตำบลชุมแสงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ขุดพบเมื่อวานนี้ถูกตรวจสอบโดยนักโบราณคดีสำนักศิลปากรที่ 12 ซึ่งพบว่ามีความเป็นไปได้ที่วัตถุเหล่านี้จะถูกใช้ในการสู้รบในสงครามรวมทั้งใช้เพื่อคุมขังนักโทษหรือสัตว์แต่ทั้งนี้ต้องตรวจสอบพื้นที่เพื่อหาหลักฐานแวดล้อมเพิ่มเติมจึงจะสามารถระบุได้ว่าอยู่ในยุคสมัยใดนะคะสำหรับวัตถุกว่า 300 ชิ้นถูกฝังรวมกันไว้ใต้พื้นดินลึกลงไป 50 เซนติเมตรบริเวณสวนของนายสุพลเจียมผักแว่นซึ่งได้ทำพิธีตามความเชื่อก่อนที่จะขุดขึ้นมาค่ะซึ่งจากการสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนก็เล่าว่าพื้นที่แถบนี้เป็นเมืองเก่าเคยมีกลุ่มลักลอบขุดหาของเก่าเข้ามาขุดค้นอยู่หลายครั้งนอกจากอาวุธแล้วยังพบเครื่องมือช่างที่คาดว่าใช้ก่อสร้างปราสาทหินอีกด้วยค่ะ
พวกการช่างก็มี สิ่วมีลิ่มนะครับไว้สำหรับตอกสกัดพวกงานแกะสลักหรือว่างานสกัดหินต่างๆซึ่งเอาไปใช้ใน การทำปราสาทนะครับแล้วก็พวกอาวุธต่างๆซึ่ง ใช้สำหรับการสู้รบในการป้องกันก็แสดงว่าในละแวกนี้มีชุมชน มีทหาร มีชนชั้นปกครองมีช่างมีเกษตรกรมีชาวนานะครับก็คือ แถบนี้อาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะเป็นชุมชนโบราณนะครับ
หลังจากการตรวจสอบในครั้งนี้นักโบราณคดีจะรายงานไปยังอธิบดีกรมศิลปากรเพื่อบันทึกวัตถุโบราณที่ขุดพบแต่ละชิ้นไว้เป็นหลักฐานก่อนจะนำไปจัดเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ย้อนเสร็จเราเก่งมากขึ้นเราใช้บางชิ้นบางอย่าง
คุณผู้ชมคะ